สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดามอีกเช่นเคยค่ะ มื้อนี้พี่น้อง พี่สิพาพี่น้องนะคะ ออกมา outdoor นอกบ้านนะคะ มาเฮ็ดกับข้าวนอกบ้านนะจ๊ะ ที่พี่น้องเห็นก็คือปลากระทงหรือว่าปลาปากแหลมนะคะ หรือญี่ปุ่นเอิ้นปลานาคนะคะ พี่น้องที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดซาชิมินะคะ เป็นปลาทะเลน้ำลึกจากคาบสมุทรแปซิฟิกและก็มหาสมุทรอินเดียนะคะ เหมาะสำหรับการย่างรมควันนะคะ การอบรมควันนะคะ พี่น้องเห็นไหมคะ
Swordfish.
อันนี้คือ swordfish นะคะ swordfish steak นะคะ นี่ อัน
Marinated in soy and lime and garlic.
ฮะ
Marinated in soy and lime and garlic.
พ่อใหญ่อั่นเป็นคนเฮ็ดเตรียมนะคะ เพิ่นสิย่างนะคะ พี่น้อง เพิ่นสิ grill สิย่างนะคะ เพิ่นสิย่าง ย่างสเต็กปลานะคะ
Uh-oh.
sword swordfish steak ปลา sword นะคะ สเต็กปลาค่ะพี่น้อง มาถ่ากินย่างปลานำพี่ตุ๊กตาเด้อค่ะ เห็นบ่คะ น่ากินเด้ เนาะ กินปลา กินปลาจะได้สมองดี <laughs> กินปลาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ กินก่อนสิกินปลา นั่งกินเล่นท่า อากาศดีดีพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีค่ะ เป็นอั่น อ่า แดดแอมแซม แล้วก็ลมเย็นเสื่อยๆนะคะ ไปถึงขั้นสิ สิเกือบหนาวพู้นล่ะ เลยได้ใส่เสื้อแขนยาว <laughs> ว่าสิไปเก็บเห็ดพี่น้องเลยบ่ได้ไปจ้อย พ่อใหญ่ว่าสิพาไปเก็บเห็ดบาดเพิ่นละว่าฝนสิตกก็เลยบ่ไป ย้านฝนตกห่ำ คิดฮอดบ้านพี่น้อง อยากเมือบ้านอยู่เดะ <laughs> ใจใน plan พี่นั่นคิดว่าปีหน้าคันโควิดที่อั่นซาสิหยังแหน่นั่นพี่สิเมือบ้าน พี่สิไปยามบ้าน พ่อใหญ่ก็อยากเมือเดะ บ่แม่นบ่อยากเมือ แฮ่งตั้งใจว่าสิพากันเมือแต่ปีนี้ล่ะ บ่ได้เมือ <laughs> บ่ได้กลับ อั่น มันคล้ายคล้ายปลาอันนั้นแหมพ่อใหญ่ว่านะคะพี่น้อง คล้ายคล้ายอั่นปลาอั่นเป็นปากแหลมแหลมนะ คันแม่นบ้านเรา พี่น้องเคยเห็นปลาอั่น ปลา ปลาก้านกล้วย No ปลาสะทง หรือปลาอิหยัง เป็นปากแหลมแหลมยาวยาวคือฉมวกนี่ ปากแหลมแหลมออกไป ยื่นออกไป ปากแหลมแหลมนะ โอ้ย เพิ่งเพิ่งเพิ่ง นี่ค่ะ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่คะ มันสิเป็นปากแหลมๆ อยู่น้ำทะเล อยู่ทะเลนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งคักๆ เห็นไหมคะ grill ย่างค่ะ ย่าง ย่างเอามันจังบ่มัน ถ้าไปทอดไปนี่มันก็เคลือบน้ำมันหลายมันก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มันเลี่ยน เดี๋ยวถ้ากินย่างปลานำพี่เด้อค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศ กินย่างปลานำกันค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่อั่นตัดหญ้า ตัดหญ้าก็เสียดาย ย้านตั้งแต่หญ้าตาย ตัดยาวๆพี่น้องเอ้ย พี่ละ พี่ละบ่แฮปปี้นำพ่อใหญ่ตัดหญ้า เพราะว่าหยัง เลา เลาเสียดายหญ้า แล้วเลาบ่อยากตัดสั้น พี่อยากให้เลาตัดสั้นๆมันจั่งเกลี้ยงนั่นนะ เลาจ่งไว้ยาวๆพี่ละบ่มักนะ ค่ะ swordfish
Swordfish.
swordfish
So, don't do the W, just sword.
ฮะ
Don't do the swa, do the sore, like sorbadi.
swordfish swordfish
Swordfish.
swordfish swordfish ย่างแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่ห้อมย่างนะคะ อัน swordfish swordfish no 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 be careful Sparky swordfish นะคะ เห็นบ่คะ อ่า ย่างใส่ไม้นะคะ ไม้เสียบเอานะคะ ย่างคือย่างสเต็กนะคะ พี่น้องก็สิสงสัยว่าเป็นหยังเพิ่นคือเอาอันอลูมิเนียมฟอยล์นะคะวางกลางนะคะ เราบอกว่าเพื่อว่ากันนั่นไฟไหม้อันด้ามจับแล้วกันมันร้อนนะคะ ด้ามจับด้ามด้ามอันไม้ที่มองเสียบที่เฮามือจับนะคะ พี่น้อง เพิ่นก็เลยอั่นเอาไม้เสียบนะคะ เอาไม้เสียบแล้วก็เอาอลูมิเนียมฟอยล์มาวางกันไว้นะคะ เพื่อว่าเวลาพลิกมันก็สิได้ง่ายนะคะ พี่น้อง swordfish เนาะ บ้านเฮาภาษาอังกฤษกับภาษาอังกฤษเขามันต่างกันค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ก็คือ grill grill ฝรั่งก็คือย่างนะคะ คือฮอดย่างหมูย่างอันปลาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ปลาเผาย่างหมูบ้านเฮาแหม ย่างหมู หมูหัน หมูย่าง ย่างเป็ดไปจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ ยามลมๆยามอันนี้เนาะ อยู่บ้านเนาะ เด็กน้อยย่างสู่กินนะพี่น้อง แซ่บคักหว่า มันจวดจวดเด้พี่น้องเนาะ อยู่บ้านเฮาเนาะ swordfish พ่อใหญ่เลาอั่นห้อมอั่นย่างข้าวโพดนำนะคะ ย่างหรือต้มนี่ล่ะ เลาต้มข้าวโพดหรือย่างข้าวโพดนี่ล่ะอยู่ในบ้านนะคะ เพิ่นก็เอาตัวนี้มาย่างข้างนอกนะคะพี่น้อง กินบรรยากาศ หอมๆเป็นตาแซ่บ Do we cover this one? Huh?
What?
Do you want cover this one?
No.
Cover the grill?
Maybe, sure. You're done filming.
อืม ปิดไว้จะข้าวให้มันอบนะคะพี่น้อง นี่แหละที่พี่บอกพี่น้องว่า อันถังแก๊สที่เขาเจ้าใส่นั่น แก๊สสำหรับย่างเขาเจ้าสิใส่ถังน้อยๆนะคะพี่น้อง ถังย่างน้อยนะ ถังเตา เตาแก๊สน้อย ถังน้อย ถังแก๊สน้อย แต่ว่าแก๊สอยู่ทางใหญ่นี่คือเขาสิใส่สาย สายที่ว่ามาจากใต้ขี้ดินนะคะ หอมเหลืองค่ะพี่น้อง แนวปลามันบ่อน มันบ่ได้ใช้เวลานานคือเนื้อคืออันนี้เนาะค่ะเนาะ
Mm, hot, hot.
โอ้ ฮอต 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 สุกแล้วค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปกินกับพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดามนะคะ ฝากเป็นกำลังใจในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่ครูสุมาดาม Hans ค่ะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ สุกแล้วค่ะ มะ เพราะว่าใช้เวลาบ่นานค่ะพี่น้องค่ะ ปลาเนาะ มันบ่แม่นเนื้อแม่นอันหมูนั่นนะ เห็นบ่ หอมหอมพี่น้อง มันจวดจวด ไปค่ะ เข้าไปกินนำกันจ้า มาค่ะพี่น้อง มากินนะคะ สเต็กปลานะคะ สเต็กปลากระทงค่ะพี่น้อง บ้านเฮานั่น swordfish ก็คือปลากระทงค่ะพี่น้อง ปลากระทงปลาปากแหลมนะคะ หรือบางที่ก็สิเอิ้นว่าปลาปากแหลมก็ได้นะคะพี่น้อง ปลากระทงแทงดาบหรือปลาปากแหลมนะคะ หรือทางญี่ปุ่นเพิ่นจะเอิ้นเป็นปลานาคนะคะ ทางญี่ปุ่นน่ะสิเอามาเฮ็ด ประเทศญี่ปุ่นเขาสิเอาปลาชนิดนี้นะคะ มาเฮ็ดเป็นซาชิมินะ ซาซิมินะคะพี่น้อง เป็นปลาทะเลน้ำลึกจ้ะ จากคาบมหาสมุทรแปซิฟิก แล้วก็มหาสมุทรอินเดียนะคะ เป็นปลาที่มีไขมันสูงพี่น้อง จังว่าฝรั่งเขาเจ้า เอ่อ เหมาะเอานำมาเฮ็ดอัน เหมาะแก่การมาย่างปิ้งรมควันนะคะพี่น้อง มาเฮ็ดสเต็กย่างปิ้งรมควันนะคะ บ้านเฮาก็ บ้านเฮานั่นเป็นปลาสอยธง แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นปลาสอยธงเนาะ ปลากระทงนั่นล่ะปลาสอยธง แต่ว่าบ้านเฮามันโตน้อยเป็นปลาน้ำจืดเนาะ แต่ว่านี่เป็นปลามหาสมุทรนะคะ ปลาน้ำลึกนะคะพี่น้อง ราคาก็แพงค่ะ ราคาค่อนข้างสูงนะคะ มีโอเมก้า มีไขมันสูงจ้ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินแซ่บๆนำกันค่ะ กินปลาสิได้ฉลาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่าเฒ่าแล้วกินปลาก็เพื่อ <laughs> ลดไขมันนะคะ ปลากระทงนะคะ swordfish ปลากระทงแทงดาบนะคะ ปลาปากแหลมหรือปลาหนากนะคะ คลิปนี้พี่ตุ๊กตาก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยค่ะ เขามาให้กำลังใจนะคะ คลิปนี้พี่พามากินนะคะ มาเฮ็ดสเต็กปลานะ มาย่างปลานะคะ กินกับข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดนะคะ แล้วก็ทาเนยหอมๆนะคะ แซ่บๆค่ะ มามามาจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบคลิปซ้ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดาม Hans เด้อจ้า จากรัฐมินนิโซตาอเมริกาหมองเก้าค่ะ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนร่ำรวยโชคหมานโชคดีทวีทรัพย์โชคดีทวีคูณเด้อจ้าช่องดังๆปังๆค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ